ครับตอนนี้อยู่ที่อกาลิโกนะครับ อกาลิโกแคมป์ ที่กาญจนบุรีนะครับ ดูครับวิวสวยงาม อยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ คนที่ชอบธรรมชาติ นะครับลอง มาสัมผัสบรรยากาศที่ อกาลิโกนี่ขนาดตอนกลางวันนะครับ ไม่ร้อนนะมีลมโชย ติดแม่น้ำครับ โอ้นี่ถ้าฝนตกนะครับ หรือว่า ช่วงหน้าหนาวนี่คงจะเห็นหมอก สวยงามนะ เหนือน้ำและตามทิวเขานะเห็นไหมฮะ วิวภูเขาสวยงาม เห็นเจ้าของแคมป์นะครับ พี่หน่อยครับพี่หน่อย นะครับบอกว่าด้านโน้นจะเป็นตอนเย็นพระอาทิตย์จะตกด้านโน้นครับ ก็น่าจะสวยงามนะครับ แต่วันนี้ผมคงไม่ได้อยู่ถึงพระอาทิตย์ตกนะครับพอดีมีธุระวันนี้แวะมา มาเที่ยวแล้วก็มาเยี่ยมพี่หน่อยครับ จุดนี้ก็เป็น บริเวณร้าน สั่งอาหารเครื่องดื่มได้นะครับ ใครใครที่ พักผ่อนอย่างเดียว ไม่ไม่อยากทำอาหารอะไรมากมายก็สั่งอาหารรับประทานได้นะครับ ส่วนใครสายแคมป์จะ ปิ้งย่างทำอาหารก็ได้ตามสะดวกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาชมมุมนี้ฮะ มุมนี้ก็จะมี ทางเดินเหมือนกันนะครับทางฝั่งนู้นก็ลงได้อีกทางมีทาง ลงไปด้านล่างหลายจุดอยู่นะครับ เนี่ยถ้ามองไกลๆตรงนั้นก็จะเห็นอยู่นะฮะ ถ้ามีอยู่ หลายหลังอยู่ที่อยู่ด้านล่างนั้น สายตกปลาฮะเห็นมีวาง คันเบ็ดไว้ด้วยครับ ทิวทัศน์สวยงามมากครับ ครับก็ รถจอดตรงนี้ก็ได้หรือจะไปจอดทางด้านในหลังร้านค้าก็ได้นะครับ ตรงด้านโน้นเลยเข้าไปด้านโน้นเลยก็จะเป็นที่จอด รถแคมป์นะครับส่วนทางนี้ก็ เป็นทางลงไป กลางใกล้ริมน้ำเลยนะครับ มีห้องน้ำให้ อีกนะครับใกล้ๆนะ ตรงนี้จุดตรงนี้จุดนึงตรงนี้ก็จะมีอีกร้านนะ โอ้น่ารักเลย แอบมุมนี้ นี่เห็นไหม โอ้เมื่อกี้ผมไม่เห็นนะนี่ คนมากางอยู่เลยครับตรงนี้นะ มุมนี้ถ้ามาแบบ ครอบครัวสี่ สามสี่เต็นท์ สบายๆนะมุมนี้นะ ก็เป็นส่วนตัวนี้นะครับ ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆมีที่ ล้างจานไปนะครับ แล้วก็มี ห้องน้ำสองห้องนะครับ น่าจะเป็นชักโครกฝักบัวเหมือนกันอ่าเหมือนกันนะ จะเป็นลักษณะเป็นชักโครกฝักบัวหมดนะที่นี่ นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ย สายชอบเล่นน้ำนะครับ ลงมาด้านล่างนี้เลย เอารถลงมาโหลดของก่อนแล้วก็ กลับขึ้นไปจอดไว้ด้านบนนะฮะ ก็จะมี ห้องน้ำ ย่อมๆนะฮะไว้เข้าห้องน้ำ อีกหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีนี่อยู่หลายแคมป์เลย สายตกปลาผมเห็นก็วางคันเบ็ดไว้ด้วยนะฮะตกปลาเล่นน้ำได้ ครับนี่ก็เป็นทางลงไปแพเปียก ชายนี้ก็จะเป็นหินอยู่ฮะ นะเห็นพี่หน่อยบอกว่าก็ไม่ลึกมากนะครับประมาณเลย หัวเข่ามาหน่อยก็พอเล่นน้ำได้นะครับ ลานนี้ก็ เต็นท์ไม่ใหญ่ก็กางได้ครับเนี่ย ไล่ๆมา สี่ห้าหลังได้สบายๆแนวนี้ นะครับ ครับอยู่ลานนี้ก็ มองไปก็จะเห็น วิวแม่น้ำเหมือนกันนะครับ บริเวณนี้ก็มีที่ล้างภาชนะด้านนอก นะครับก็ ห้องน้ำพร้อมชักโครก สองห้อง ที่ล้างภาชนะมีสองฝั่งเลยนะครับ สะดวกมากเลย ในมุมมองจากลาน ชั้นสองถัดมานะมองกลับขึ้นไปลานชั้นบนสุดนะครับ นี่ครับ ก็มี จอดตรงนี้ก็ หลายคันเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ โดยประมาณก็ เข็นของเข้าไปตรงนี้ใกล้ๆครับผม ส่วนด้านโน้นก็คือ เลยไปบริเวณ จุด จอดรถสำหรับขาแคมป์นะครับแล้วก็ มีห้องน้ำอยู่ตรง ด้านหลังตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็จะมีเป็นห้องแอร์ให้ด้วยนะฮะ เท่าที่เห็นก็น่าจะสามห้อง ห้อง ครับสามห้อง ครับเดี๋ยวจะถามทาง เจ้าของสถานที่ด้วยนะฮะว่าคิดค่าบริการยังไง ห้องอะไร นะครับ อันด้านหลังนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำสำหรับ ใครที่อยู่ด้านขาแคมป์ทางนี้ นะครับ หรือคนที่กางเต็นท์บริเวณนั้นนะก็มาใช้ได้นะครับเดินมา ไม่ไกลนะครับ ครับที่อกาลิโกนะครับก็ คิดค่าบริการนะครับกางเต็นท์หัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่ไม่มีคิดค่าไฟเพิ่มนะครับเบ็ดเสร็จหัวละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ทีนี้สามารถใช้แอร์ได้นะครับใครมีอุปกรณ์แอร์ก็คิดเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะครับต่อแอร์หนึ่งตัวนะครับ โซนนี้ก็ ทางเจ้าของร้านก็บอกว่า เราจะให้เป็นสำหรับรถ แคมป์นะฮะอันนี้เพิ่งจะขยายออกมาโซนนี้ ครับ สำหรับที่เป็นรถ แคมป์มีเต็นท์อยู่บนหลังคาก็ มาจอดแถวนี้นะฮะอันนี้ก็ เห็นวิวท้องน้ำ ภูเขาเห็นไหมครับ สวยงาม เดี๋ยวไปดูด้านนู้นนะฮะจะเห็นน้ำสวยสวยเลย นะครับ จอดรถจุดนี้ก็ได้เห็นวิวเหมือนกันนะครับ สวยงามครับนี่ ภูเขาและ สายน้ำนะสวยงามเลย ครับนะฮะเราจะมี จุดต่อปลั๊กไฟให้นะครับ นะ หก เสียบได้หกปลั๊กแล้ว นะสายใหญ่มาตรฐาน น่าจะประมาณเบอร์ สิบ ครับที่อกาลิโกนี้มาง่ายครับตามแมปมาเลยครับ วิ่งมานี่ก็สุดทางครับ สุดทางก็คือเข้า ที่แคมป์อกาลิโกนะครับ ทางบังคับมาอยู่แล้ว สุดทางก็คือเข้าที่แคมป์เลยนะครับ ครับที่อกาลิโกนี่ก็เหมาะสำหรับ คนที่ชอบธรรมชาตินะครับแล้วก็ ไงก็โทรมา ต่อสอบถามเรื่อง สถานที่ก่อนนะครับเพราะว่าจะรับจำนวนน้อยนะครับ ต้องการให้เสพบรรยากาศกัน เต็มที่เลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ โอกาสหน้าจะพาไป ชมไปกินไปเที่ยวที่ไหน เราจะมานำเสนอให้ฟัง แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ